เป็นนักขวานั้นที่สี่ชิญครับต่อไปรัดมือมีบอลติ้งุยติ้งถุยิ้งุยติุ้ยนอ๋อแต่ติ้แปลว่าอะไรคุยไปแล้วครื่มาคุยไแล้วถ้คุมีคุณคุณเรืองเด็กพวก